นะคะ ก็เมื่อกี้ให้เสือมาคำนวณนะคะ ก็ 10 คนนะคะ ที่กกอกนะคะก็ตกคนละ 40 ชิ้น ก็เท่ากับ 400 ชิ้นนั่นเองนะคะ ของทางกกอกนะคะ เดี๋ยวก็จะทำการนะคะ จัดใส่ถุงให้นะคะ เดี๋ยวให้แม่ออฟไปแจกนะ คนละ 40 ชิ้นต่อไปนะ เราจะใส่เป็นถุงใหญ่ไปเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องแกะนะคะ นี่ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องแกะนะคะ เราใส่เป็นถุงแบบนี้ไปเลยนะ เพราะว่าถุงหนึ่งมันจะมี 2 4 6 8 10 12 12 นะคะ เราก็จะเช็คไปนะ FC เนาะนะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการติ๊กติ๊กติ๊กไว้นะคะ เพราะว่าขนมนะคะ เรายังไม่ได้แกะถุงนะคะ ยังไม่ได้แกะถุงมันก็เลยเช็คง่ายนะจัดให้ง่ายนะคะ เราก็จะมาเช็คนะ 12 12 อันนี้ก็ 12 เหมือนกัน ก็อย่างละ 12 นะคะ อยู่ในห่อนี้นะคะ 12 นี่ก็ 12 นี่ก็ 12 นี่ก็ 12 อันนี้ก็ 12 นะคะ อันนี้ก็ 12 ทั้งหมด 400 ชิ้นนะคะ 400 ชิ้นนะ เดี๋ยวเราก็ใส่ไปติ๊กไปนะคะ อันนี้ก็ 12 2 อันนี้ก็ 12 12 อันนี้ก็ 12 นะคะ 12 อันนี้ก็ 12 นะคะ อันนี้ก็ 12 เหมือนกัน ดีนะเรายังไม่ได้แกะจากถุงนะคะ มันก็เลยเช็คง่ายหน่อย 2 อันนี้ก็ 12 เหมือนกันค่ะ 12 อันนี้ก็ 12 12อันนี้ก็12เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูนะคะว่ามันได้เท่าไหร่ทั้งหมดแล้วนะคะ
สามคนมาอยู่บอก
เดี๋ยวเราจะมาเช็คนะคะว่าได้เท่าไหร่แล้วนะคะ12บวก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 
บวกอะไร
12บวก12บวก
บวกอะไร
บวกขนม <laughs> บวกขนมว่ามาได้กี่ห่อแล้ว12 180นะอันนี้คือ180ในถุงนี้นะคะยังไม่พอ
180 ห่อ
ยังไม่ถึง400ห่อ
ตอนนี้คือ180ห่อ
180ห่อแล้ว ยังเหลืออีก400ทั้งหมดยังเหลืออีกเท่าไหร่
ทั้งหมด400ห่อ
ใช่
มูลค่า คือคนละ200
ใช่ค่ะ เหลืออีกเท่าไหร่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคำนวณให้ใหม่ เพื่อจะผิดพลาดนะฮะ
ผิดหรือเปล่าดูสิ
เลี้ยงขนม 20 คน เอ้ย 26 คนใช่ไหมทั้งหมด
ใช่
แต่ว่าจะเอาแยกเฉพาะ
ของกกอก
กกอกออกไปก่อนคือ10 คน
ใช่
10 คนคนละกี่ร้อยบาท คนละ200 บาท
คนละ200
คนละ200 บาท
เดี๋ยวให้เสือคำนวณ
10 คน คนละ200 บาท เป็นเงินทั้งหมด 2,000 บาท 2,000 บาทเมื่อหารชิ้นละ 5 บาท จะได้ทั้งหมด 400 ชิ้น
400 ชิ้น
ครับผมรวมทั้งกกอกเลยนะ
ใช่ อันนี้มันได้180ชิ้น
ตามรายชื่อ ขาดอีก 220
ขาดอีก220อ้าว ขาดอีก 220นะ
ไอ้ของแม่เอาใส่ตรงนี้ก็
นะมีเป้มาใส่
ว้า
กระสอบใหญ่ที่สุดในโลก
ดีดีดีจะได้ประหยัดถุง
แม่เดี๋ยวก่อน แม่เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเอามาฝากเอาของป้าฟื้นกับแม่คำใสใส่ตรงนี้
ขาดอีกเท่าไหร่นะ
220
220ชิ้น โอเคอันนี้ไปกกอกก่อนแม่
เอาไปกอกๆก่อนเลย
ไปกกอกก่อน อันนี้ 12
คือ ครับ คือสรุปว่าทุกคนเนี่ยจะได้คนละ 20 ชิ้น
โอ้
คูณ 5 บาทต่อชิ้น
ฮะ 40หรือ20 คิดดีๆ
200 บาท โอ้ได้ 40โอ้ผิด
โอ้ย
มีหน้าถึงเตรียมถุงกระสอบใหญ่กว่าเอฟมา
ก็ได้ยินมาแมปก็บอกว่าเอาใส่อันนี้ล่ะสองคนน่ะ
คนละ 40 4 5 20 ถูกต้องแล้วนะเบลอเองนะ
เบอร์เองนั่นแหละช่วยกันคิดมันหลายเรื่องมันเบอร์
ห้าห่อแล้วต่อไปห่อที่หกสงสัยของเรานี่ยังไม่ได้
เออถ้านั้นก็เอาไปเก็บก่อน
สงสัยไปกกอกก่อนแม่เอาไปเก็บก่อนแม่เอาไปเก็บ
เออไปไกลก่อน
เอาไปไกลก่อน
ก่อน หกแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เก็บก่อนโอ้ ย
สวัสดีค่ะพบกับ
อ่าสวัสดีครับ
เจ็ด
ช่องแอฟกอกนะคะ
เจ็ด เจ็ด
โอ้โห อะไรเนี่ยทำไมขนมเยอะจัง
เออไปกกอก ก่อนเลยหน้าแตก
อ๋อวันนี้นะคะก็คือจะมีเงินที่เหลือของพี่วารี
โอ
นะคะ
้
แกก็เลยบอกว่าให้อุดหนุนขนมน้องแอนเลย
อืม
5,170 บาท
ป้า
โอ้โห
ค่ะ ก็คือแอนก็จะเช็คไปทาง บ้านกกอกทั้งหมดคนเลยนะคะนี่ค่ะ มีบ้านกกอกก็จะมีแม่ออฟพ่อเปาเบนลูกเบนแม่พีน้องพลอยน้องอาชิ
อืม
ครับ
สาวปานลูกสาวปานลูกชายแม่ออฟ
โอ้
นะคะ
ลูกชายแม่น่ะหลายเท่าไหร
โอ้ยอันนี้ก็มีตั้งสี่เด้อ
อ่ะ ไม่ เราก็ให้ 40แม่ก็ไปรวมกัน
กินรวม
แอน
เพราะว่ามันงบมันพอดี
พอ
โอเค
แม่ก็มีเด้อ
ดีแล้ว
นะเพราะว่า
ลูกชายสามแยก
ที่ทุ่งนานี่ก็ได้ทุกคน
โอเค
ค่ะได้ทุกคนเนาะค่ะก็เลยว่าจะจัดให้แม่ออฟก่อน
ครับ
โอเค
จัดให้แม่ออฟเพราะว่าทั้งหมดมัน ตกคนละ40ชิ้น
โอ้
10คนก็
400 ชิ้น
400ชิ้น
ป้า
ที่ต้องขนกลับ
แม่จะต้องขนขนมกลับไปที่กกอก
โอ้โห
เดี๋ยวไปแจกเดี๋ยวขอรายชื่อด้วยนะคะ
จำนวน10 คนก่อน ค่ะจ้านี่ค่ะก็นี่เรียกชื่อให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม โอเคค่ะ
ค่ะก็ต้องทำความชัดเจนเนาะเมื่อกี้ก็ได้ส่งข้อความไปทางไลน์ให้พี่วารีทราบแล้ว
ค่ะ
นะคะว่าน้องจะแจกให้หมดเงินก็คือมันอาจจะเกินไป25 บาทแต่ก็ไม่เป็นไรน้องก็
อืมค่ะ
ตัวเลขกลมๆ
แจกรวมด้วยจ้ะรวมด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ออฟ ไม่ออฟกับพ่อปาเปลี่ยนเป็นน้ำแดงขวดหนึ่ง
ไม่เป็นไรเขาจะอะไรให้ก็
เฮลบูบอย
อ่ะ
กินนั่นล่ะ
อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่แปดแล้ว
เสือว่าน่าสนใจนะเนี่ย เปลี่ยนเป็นน้ำแดงได้ไหม
แบบนี้มีไหมแบบนี้นะแม่รุ่นนี่
20เปลี่ยนเป็นน้ำแดงหนึ่งขวดใหญ่
นี่เสือ รุ่นเดิมแล้วนะจะกินแบบนี้ได้ไหม
ร้านแตกร้านแตก
นั่นน่ะสิถึงบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นน้ำแดง
ร้านแตกโอ้โหบ้านใสบอกร้านแตก
นี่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  แม่ชี้นี่นี่เสือ
ร้านแตกแล้ว
โอ้พาดหัวมาเลย
รุ่นอ่อนๆนี่นะไม่มีฟันแล้วอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
อันนี้ต้องนับอันนี้ต้องนับ
อ
ร้านแตืก
ม
แล้วก็ 12
นับก็นับไปโลด
อันไหนก็ได้เถอะ
12 ค่ะ12
อันน้อยอันใหญ่ก็คิดไปเลย
2
ร้านแตกแล้ว
นะ เพราะว่าพี่แกบอกว่าทำคลิปให้พี่ดูด้วยนะคะนี่ก็จะทำคลิปให้พี่เขาด้วยเนาะ
โอ้ห่อใหญ่มาก
อ้าวเสือ
ก็แสดงว่าได้ไปกอกๆหมดเลยเนาะนี่เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ
โอ้
เก้าสิบสิบ
นั่
้
เอ็ดสิบสองสิบสาม
งดูแล้วมันเหนื่อยนะต้องนั่งอันนี้ได้ไหมเนี่ย
สิบสาม
ได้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 
สิบสามคูณ
12
12
144ป่ะ
156
156
คูณเท่าไหร่เสือ
ตอนนี้ก็ 156บวก
บวกเท่าไหร่
180
เป็นเท่าไหร่
105
3 3 3 6
3 3 6ขาดอีก
74
74
ครับ
นะอีก74 หนึ่งห่อ บวกหนึ่งห่อ โอ้โห จะพอใส่ไหมเนี่ย
เอามาจากไหนถุงนี้
เดี๋ยว
เอาถุงเล็ก
อ้าว
โอ้ นี่
ก็ได้
อ้าวอ้าว
นี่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  เอา
เออ
บวก โอ้โห เนี่ย เพราะว่าพี่เขาเหมาอยู่แล้ว เราก็แจกอยู่แล้วค่ะ นะ อ่ะ อันนี้กี่ห่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 อ่ะ 12
กลับบ้านวันนี้เต็มคันรถเลยนะ
อ่ะ
ระวังปลิวนะ
ขามาก็เต็มขากลับก็
เอ๊ะ
สอง
เต็ม
เขาเหมาบ่เนี่ย
แสดงว่าคนมีบุญ
สอง
เขาเหมา
คุณวาลี
อ่ะ
เขาเหมาบ่
โรเซนเนาเออร์ออสเตรเลี
12 อ่ะ
เขาเหมาก็ต้อง
ย
นี่ก็สองห่อเหมือนกัน
จ่ายค่าน้ำมันเด้อพิเศษ เออ ใช่
ไม่ได้ไปด้วยตัวเองบอก
สิบสอง 12 สอง หนึ่งสองสามสี่
กี่กระสอบแล้ว
สี่
หนึ่งสองสามสี่กระสอบแล้ว
สี่ 48 เหลือ 48 ห่อแล้ว เหลืออีกเท่าไหร่ เมื่อกี้ที่เจ้าว่าเท่าไหร่นะ
เมื่อกี้มันยังขาดอีก76
อ่ะ อันนี้ได้ 48
เอ้ย 74ขาด74
48 แล้วตอนนี้
ลบสิ
อ้าว
74 ลบ48
48 74 ลบ 48 เหลือ 26
อีก 26
อีก 26
มัด
อีก26
อีก 26 ชิ้น นู่นนู่นนู่น
ไม่จะเอา3 นาทีพอนะ
นู่นนู่นนู่น อ่ะ อีก 26 นะคะทุกคน เดี๋ยวหาถุงอีก แป๊บแป๊บ
จับไว้หน่อยเดี๋ยวจะไปมัดให้อันนั้นน่ะ
จ้าแม่
ไปมัดช่วย
นู่นนู่น
ให้เขามัดเองแม่ค้าเขามัด
อ่ะ 26
โอ้ย
อันนี้ 12 12 แล้วก็ 12 12 อ่ะ อันนี้เป็น
24
24 แล้ว
อีก2ชิ้น
25 26 ครบแล้ว ฟ้า 400 ชิ้น
ครบ 400ชิ้นเรียบร้อย
ครบ 400 ชิ้นนะคะ FC
กูก็
นี่นะคะ
ไปได้ไม่มีเปียก
นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้อีก นี่ค่ะ 400 ชิ้นทั้งหมด นี่ค่ะ ก็
เป็นห้าถุงใหญ่บัดนี้
ขอบคุณนะคะพี่วรีนะคะสนับสนุนนะคะ ก็เดี๋ยวที่เหลือนี้นะ เดี๋ยวจะให้แม่กำไสมาเลือกเอาว่าแกจะกินอะไรนะคะ 40 ชิ้นก่อน
หรือไม่ก็รอเลือกวันหลัง
ไม่ นี่ไง มีขนมอยู่
มันจะพอบ่
ไม่ มีขนมอยู่
เดี๋ยวรอไปเอามาใหม่เพิ่มล็อตใหม่ดีกว่า
ใครอยากกินอะไรก็เลือกไปก่อน
จะได้เลือกหลากหลาย
เพิ่มลง <laughs> แม่แกเอาถุงมาแล้ว
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
ก็ไปเก็บแล้วก็เจ้าบอก
ฝากดูคลิปอื่นย้อนหลังติดตามที่ด้วยนะคร
โอเคนะสำหรับคลิปันี้ก็ประมาณนี้นะ
บสวัสดีคร
คลิปนี้
คะ
ับ
ก็
ขอบคุณพี่วารีมากๆค่ะ
จบลงแค่นี้นะคะ
สวัสดีค่ะ